สวัสดีครับ วันนี้ครูหมวกแดงปันยิ้ม พารู้หนึ่งนาที จะพาไปรู้จักอินทผลัมหลายคนนะครับคงเคยได้ยินหรือรู้จักกันในชื่อของอินทผลัมกันมาบ้างแล้ว อินทผลัมนะครับเป็นพืชดั้งเดิม แถบทะเลทราย หรือพบบ่อยมากที่สุดในแถบตะวันออกกลางนะครับเป็นผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งเปลือก ผลดิบ ผลสุก และผลตากแห้ง ซึ่งเมื่อเรานำมาตากแห้งจะทำให้มีรสชาติหวาน บางคนอาจจะคิดว่าเอาไปเชื่อมแล้วนำมาตากแห้ง รสชาติที่ได้นั้นเป็นรสชาติที่หวานจากธรรมชาติ ซึ่งทำให้ร่างกายสดชื่น ด้วยเหตุผลนี้อินทผลัมเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง และมีแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายอีกด้วย ดังนั้นชาวพี่น้องมุสลิมจึงนิยมรับประทานในช่วงถือศีลอด เพราะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารและวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายในผลของอินทผลัม เป็นยังไงบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกัน กับครูหมวกแดงปันยิ้ม พารู้หนึ่งนาที อย่าลืมฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย